ก็สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็จะมาพูดถึง Forbe Thailand เล่มใหม่ล่าสุดนะคะ เป็นเรื่องของ FinTech Rockstar นะคะ ซึ่ง FinTech ในที่นี้เนี่ย ก็ย่อมาจาก Financial Technology นั่นเองนะคะ ซึ่งในเล่มนี้ Cover Story ก็จะพูดถึงคนที่ทำเกี่ยวกับ Financial Technology นะคะ ซึ่งก็จะเป็นการต่อยอดไปกับแบงค์นะคะ โดยเอา FinTech เข้ามาเสริมในเรื่องของทางมือถือครับ FinTech เนี่ยครับ เราต้องไปอ่านกันว่าใน Insight ของ Forbes นะคะ เขียนโดยคุณธีรชาติก่อตระกูลเนี่ยว่า FinTech เนี่ยคืออะไรนะคะ ซึ่ง FinTech ก็คือเหมือนกับคล้ายๆว่าเป็นองค์กรรุ่นใหม่ที่ใช้เทคโนโลยีและมีความคิดสร้างสรรค์ผสมผสานกับหลักในการพัฒนาอุตสาหกรรมการเงินให้มีประสิทธิภาพนะคะ ซึ่ง FinTech อาจจะเป็นอะไรที่เป็นเทคโนโลยีรอบๆตัวเราที่แบบเร็วและอำนวยความสะดวกให้ได้มากกว่าแบงก์หรืออาจจะมาเสริมในเรื่องของแบงก์นะคะกิฟก็ไม่ค่อยเข้าใจ ไม่ใช่ไม่ค่อยเข้าใจ ไม่ได้มีความรู้ลึกในเรื่องนี้นะคะ ซึ่งใน cover story หรือ FinTech ของเล่มนี้ก็จะมีบุคคลอยู่ 4 ท่านนะคะ ก่อนที่จะไปถึง FinTech ก็ในเรื่องของ Insight ด้วยคุณกนกวรรณสุภนันตฤกษ์ก็คือในเรื่องของ Wealth นะคะ ตลาดบุคคลสินทรัพย์สูงก็คือว่าเดี๋ยวนี้ธนาคารจะเล็งในมีโปรเจกต์ใหม่ในเรื่องของการดูแลคนรวยที่รวยจริงๆเลยเข้าไปช่วยเขาจัดการทรัพย์สินนะคะ เขาเรียกว่ากลุ่ม Wealth นะคะ กลุ่มผู้มีความมั่งคั่ง คือเขาจะมี spending สูง แล้วก็มี capacity ในการ invest money ด้วยนะคะ ซึ่งคนแบบนี้แบงก์จะชอบมากๆนะคะ ซึ่งก็จะมีอยู่กลุ่มหนึ่งที่เป็นคนชนชั้นรวยนะคะ ที่แบงก์ให้ความสำคัญนะคะ ซึ่งคนที่มีนักลงทุนเนี่ย เขาจะไม่เอาเงินเก็บไว้ในธนาคารเดียว แต่เขาจะเอาไปลงทุนค่ะ เพราะว่าดอกเบี้ยอัตราดอกเบี้ยเงินฝากเนี่ยมันอยู่ในระดับต่ำมากนะคะ ซึ่งแบงก์ก็จะเข้าไปเสนอว่าเขาเป็นที่ปรึกษาทางการเงินส่วนบุคคลให้นะคะ อันนี้ก็มีในละครนะ ละครก็มีลักษณะของที่พระเอกมีอาชีพเป็นที่ปรึกษาทางการเงินส่วนบุคคลนะคะ ก็จะเข้าไปช่วยให้คนพวกนี้ได้ตัดสินใจในการลงทุนที่ได้ return ออกมาดีนะคะในเรื่องของ FinTech ไทยนะคะ ก็อยู่ใน Special Report ของ Forbe Thailand นะคะ ก็ โดยที่จะมี PricewaterhouseCoopers เนี่ยทำรายงานว่านวัตกรรม FinTech มาแรงเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ก็เช่นนวัตกรรมทางการเงินสำหรับกลุ่มลูกค้าที่ไม่สามารถเข้าถึงธุรกรรมการเงินกับธนาคารได้ หรือเข้าได้แต่ว่าเข้าได้จำกัดค่ะ แล้วก็นวัตกรรมที่ช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการเข้าถึงการมีส่วนร่วม และให้บริการลูกค้าเฉพาะกลุ่มในลักษณะที่ตรงเป้าหมายมากขึ้นนะคะอินเทอร์เน็ตจะทำให้ธนาคารหรือว่าตัวคนทำแอปเนี่ยเข้าถึงกลุ่มคนที่อยากเข้าได้ชัดเจน เพราะว่าอินเทอร์เน็ตมีการตอบโต้ แล้วก็มีการเขาเรียกว่าทำแบบทดสอบความพึงพอใจได้ มันก็เลยจะทำให้ธนาคารหรือว่าคนทำแอปสามารถ tailor-made หรือวางแผนหรือตัดดีไซน์รูปแบบที่รองรับกลุ่มคนเฉพาะเหล่านี้ได้นะคะ ได้เป็นอย่างดี แล้วก็ฟินเทคที่ 3 ก็เป็นเอาเทคโนโลยีด้านดิจิทัลมาเพิ่มขีดความสามารถในการทำงานภายในองค์กร ข้อ 4 ก็ในเรื่องของต่อยอดจากการใช้บัตรเติมเงิน แล้วก็ข้อ 5 คือในเรื่องของธุรกรรมทุจริตนะคะซึ่งแบงก์ก็ให้ความสำคัญกับ financial technology ต่างๆ มากขึ้นนะคะสำหรับคนที่อยู่ในหน้าปกนะคะ ก็จะมีคุณอิสระดอนกับคุณจุนนะคะ เป็นคนญี่ปุ่นเนาะ ก็พูดในเรื่องของแอปพลิเคชันอันนี้แบบ OMISE ค่ะ เป็น FinTech Startup ชั้นนำของไทยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของพิกจิพิกจิพิกจิจิกพีพิกจิโพนะคะ อันนี้อาสาเป็นเลขาทางการเงินให้ ก็ใครสนใจก็ไปดาวน์โหลดมาได้นะคะ พิกจิโพเนี่ย PIGGIPO นะคะ พิกจิโพเนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่จะช่วยบริหารจัดการเงินให้กับคนที่มีบัตรเครดิตนะคะ ก็หน้าตามันจะสีเขียวๆนะคะแมสคอตจะช่วยคนที่มีบัตรเครดิตเนี่ยได้บริหาร แล้วก็จัดการหนี้ได้นะคะสำหรับอีกท่านหนึ่งก็คือในเรื่องของ Digio นะคะ Digio พลิกมิติชำระเงินผ่านมือถือก็คือ ใช้มือถือจ่ายเงินได้นะคะ ก็เขาก็ทำสถิติมาว่าฟินเทคในประเทศไทยเนี่ยมีลักษณะอะไรบ้างก็ถ้าเป็นเรื่อง Payment ก็ประมาณ16 เจ้า ถ้าเป็นพวก Retail Investment ก็ 16 รองลงมาก็เป็น Personal Finance Crowdfunding Business to Insurance Finance Comparison Lending นะคะ Remittance และสุดท้ายก็ Financial Research มี 2 เจ้า ก็จะเน้นในเรื่องของเงิน แล้วก็ในเรื่องของมือถือนะคะ อันนี้ก็จบนะคะ นี้เราก็มาดูในเรื่องของนักเขียนที่ทำเงินสูงสุดนะคะ อันดับหนึ่งก็เป็นเจมส์แพทเทอร์สันนะคะ เล่มนี้น่าจะมีอะไรน่าสนใจสำหรับหลายๆคน